สวัสดีครับ คลิปนี้ที่พ่อนสิมา ผัดไก่ใส่คะน้า เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะพี่น้องเด้อเอาเริ่มทำกันเลยครับพี่น้องครับ อันดับแรกเขาก็ใส่น้ำมันหมูไปก่อนพี่น้องครับนี่เป็นน้ำมันหมูพี่น้อง น้ำมันหมูลงมาก่อน น้ำมันหมูก็เกิดสิเมดละพี่น้องเด้อ <laughs> ให้น้ำมันมันฮ้อนๆพี่น้องครับ นี่ บัดนี้สิมาขัวพริก บ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับพี่น้องครับ อืมใส่หลายก็ไม่ได้ดอกเพราะว่า มันไม่แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยครับใส่พริกอ่า พริกนะครับ ใส่เป็นพริกแห้งพี่น้องครับพริกจินดาแห้งเผ็ดๆกระเทียม ใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับค่อยๆผัด ค่อยผัดลงไปในกระทะ ฟืนก็บ่ค่อยติดมาได้นะพี่น้องครับ มันเปียกฝน ค่อยๆเร่งเอาพี่น้อง ควันก็หลายหลายพี่น้องครับ ค่อยๆพัดไปพี่น้องครับ ฟืนก็หาตามบ้านตามทุ่งนี่แหละพี่น้องครับ อ่า ตามป่าเฮ้านี่แหละอืม พอพริกได้ที่เฮาก็ใส่ไก่เดี๋ยวสับครับไก่บ้านลงไป ค่อยๆผัดเสียแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ เมนูง่ายๆพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ อ่า เมนู ไก่นี่ละ อืม ค่อยๆพัดไปพี่น้องครับควันสีหลายหน่อยพี่น้องครับ ปืนมันบอน อ่าค่อยแห้ง ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องครับ อืมรักษาสุขภาพน้ำ นี่แหละวิธีเร่งไฟข่อย เร่งไฟไปเลยโอ้ยคักขนาด ใส่เกลือจักหน่อยครับ อันนี้เป็นเกลือเม็กพี่น้องครับนำมาทุบ นะฮะ นำมาทุบ กินเกลือก็ดีได้พี่น้องครับอืม คุณหมอเพิ่นบ้าน บ่เป็นโรคข้อพอกเด้บ่ขาดสารไอโอดีนครับพี่น้องครับ ค่อยผัดพี่น้องครับ เสียบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ เอากระมาใส่ ซอสหอยนางรมครับเป็นหนึ่งทัพพี อ่าบ่มักก็บ่ต้องใส่นะพี่น้องเด้อนะครับ อ่าใส่หน่อยก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ผู้มักนะ นี่ครับค่อยผัดลงไป ใส่น้ำปลาลงไปก่อนครับน้ำปลาบีบจวดลงไปนะฮะ เฮ็ดกินกับแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับแบบบ้านๆ อืมคลิปกับแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องครับใส่ซอสลงไปครับ อันนี้เป็นซอสจีพี่น้องครับซอสฝาสีม่วงๆเอาฉลากออกก็จำไว้แล้วว่ายี่ห้อหยัง ไปหาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ <laughs> เออ ค่อยใส่ฟืนพี่น้องครับเป็นเตาฟืน ใส่ผงชูรสลงไปครับ ใส่หลายแสบหลายพี่น้อง กูบางคนก็บ่กินเด้มันว่า เออบ่มักกิน แต่แล้วแต่ผู้เชื่อนะครับ อ่า ว่ากินแล้วเป็นอันนั้นนี่ก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้องครับอืมแต่ไปมัก จะไปย่านมันพี่น้องครับเกิดโลกไปเกิดมันอยู่ในโลกใบนี่อืม อยู่ใต้ฟ้าอย่าย่านฝนมันยังว่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลมักหลายใส่หลายครับมักหน่อยใส่หน่อย อันนี้เพิ่นบอกว่า ใส่น้ำคลุกพริกเด้ออ่าเพิ่นว่า เพราะว่า กินลาดเข่าเด็กน้อยมักลาดเข่า นะครับ ค่อยผัดลงไป ค่อยผัดลงไป เมนูนี้พี่น้องครับ ผัดไก่ใส่คะน้า แต่ว่าไก่นี่มันเป็นไก่เนื้ออันเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆนะครับอันนี้ไก่ตูซับ เพราะว่าผมมักกินไก่ตูพี่น้องครับเพราะว่า ไม่ได้ ยำนะพี่น้องครับอ่ายำถือ กระดูกจักหน่อยนึง บางเทียก็ไปถือกระดูกไงก็คือกันเด้ <laughs> แหง อันแหงแขวบ่ใครมีเพิ่นว่า แต่ก่อนมันก็ครบนี่ละพี่น้องอืม ไปยำถือกรวด ใส่น้ำลงไปครับน้ำล้างครก นี่น้ำล้างครกลงไปนะฮะ เฮ็ดน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ ได้สด อ่าเล็กน้อยนึงหรือว่า ราดเข่าพี่น้องครับ สีสันพี่น้องครับเผ็ดครับ ผมเฮ็ดอาหารนี่มักกินอาหารรสจัดนะพี่น้องครับ อ่า ไฟกับบ่ปันไดพี่น้องครับ มันเปียก ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับ อืมมันเฮา เออ มันบ่มีหยังเกิดมา เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แบบดอกเพิ่นว่า ขนาดบะหมี่ในซองก็ยังต้มน้ำกินแม่นบ่ล่ะ เออ มันบ่มีหยังดอก สมบูรณ์แบบ อืม ค่อยๆแต่งก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องคนเฮานะครับ เออ ประหยัดไปยี่ได้ก็ประหยัดครับ สมัยนี้ อ่าเห็นป่ะครับ ค่อยผัดไก่ครับเริ่มจะสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะซิมน้ำจักหน่อยพี่น้องครับ อุ้ย นี่ละครัวบ้านนอกบ้านนาพี่น้องครับจะถือจะซ่ากันนะพี่น้องเด้อนะครับ เออ บ่ได้คือครัวเมืองในเมืองพี่น้องครับเดี๋ยวซิมน้ำจักหน่อย นะ ค่อยกาถือก บ่ได้เป็นเชฟบ่ได้เป็นเชฟคือบ่ได้หรอกพี่น้องครับ เออ เป็นคนที่กับเขากันละ อยู่ในบ้านนี่ละอืม อาศัยว่าพ่อแม่สอนพ่อแม่ พาจดพาจำ ใส่คะน้าลงไปพี่น้องครับ ใส่คะน้าลงไปก่อนอ่า คะน้าบ้านเฮาละ อืมใส่กะเพราน้ำพี่น้องครับเดี๋ยวใส่คะน้าลงไปก่อน อ่า บางคนผัด คะน้าผัดหยังก็บ่ใส่พริกก็มีเด้อครับใส่น้ำมันหอยก็มี เออ แต่ก็มักมักกินเด้ เออ คะน้าหมูกรอบนี่คะน้าปลาเค็มนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเสียได้กินดอกพี่น้องครับอืมตัวนี้หมูมันขึ้นราคาอยู่ <laughs> เป็นไงครับพี่น้องครับสีสัน นี่ครับ เราก็ต้อง ผัดคะน้าให้มัน สุกหลายดอกพี่น้องครับจักน้อยมันจะสุกเอง <laughs> เออมันฮ้อนเนาะกระทะเนาะ เอาพอเป็นกรอบๆครับ สุกหลายมันเหนียว ใส่ใบกระเพราลงไปพี่น้องครับ นี่ เป็นไงครับสีสัน เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องครับ ผัดคะน้าบานๆนี่แหละอืม สุกแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย สุกแล้วนะฮะ ตักให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เป็นอะไร สุกแล้วครับพี่น้องครับ เมนูนี้ครับ ไก่ผัดคะน้านะครับรสจัดเผ็ดๆครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้กดติดตามให้และก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ให้อุปถัมภ์คลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีสำนีครับจบสำนีเดี๋ยวคลิปหน้า พบพ้อกันไหมครับพี่น้องครับ ขอทุกท่านมีความสุขทุกท่าน คลิปนี้ไปก่อนทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ